พ่อเมืองลุ่มภู สุวิทย์ จันทร์หวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เปิดสระว่ายน้ำมาตรฐานแห่งแรกของจังหวัดหนองบัวลำภู หลังกรมพละศึกษาส่งมอบให้เทศบาลตำบลหัวนา มูลค่าร่วม 18 ล้านบาท พร้อมหนุนส่งเสริมสุขภาพสร้างนักกีฬาและฝึกทักษะการว่ายน้ำเพื่อความปลอดภัยให้กับเด็กทุกช่วงวัย ในขณะเดียวกันยังมีอุทยานไดโนเสาร์เปิดให้บริการแล้ว เช่นเดียวกับหอดูดาวและท้องฟ้าจำลอง พร้อมให้สัมผัสในเร็วๆวันนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่สระว่ายน้ำกรมพละศึกษา อาคารสระว่ายน้ำชุมชนตำบลหัวนา อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู นายสุวิทย์ จันทร์หวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดสระว่ายน้ำมาตรฐานแห่งแรกของจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมเปิดกิจกรรมสร้างแกนนำนักกีฬา ด้านกีฬาและส่งเสริมการออกกำลังกายชมรม To Be Number One ชุมชนเทศบาลตำบลหัวนา โดยมีดร.วุฒิพงศ์สิริสถิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู นายอนุพันธ์พานิชท้องถิ่นจังหวัดหนองบัวลำภู นายพิทักษ์สุภา นายกเทศมนตรีตำบลหัวนา นายประพันธ์อยู่เจริญพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวนา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถานศึกษาในเขตบริการ และเยาวชนชมรม To Be Number One ชุมชนเทศบาลตำบลหัวนา เข้าร่วมกิจกรรมทั้งนี้ เพื่อสร้างแกนนำเด็กและเยาวชนในด้านการว่ายน้ำเป็น และสามารถถ่ายทอดวิธีการว่ายน้ำที่ถูกต้องแก่เด็กและเยาวชน รวมทั้งประชาชนทั่วไป โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านการว่ายน้ำจากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตอุดรธานี พร้อมร่วมในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ในขณะเดียวกัน นายสุวิทย์ จันทร์หวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว ในโอกาสมาเป็นประธานเปิดการใช้สระน้ำของเทศบาลตำบลหัวนา ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำที่กรมพละศึกษาได้อนุมัติงบประมาณก่อสร้างภายในสำนักงานเขตเทศบาลตำบลหัวนา ขนาดของสระ 25 คูณ 12.5 เมตร งบประมาณ 17 ล้านกว่า และดร.นิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับนายพิทักษ์สุภา นายกเทศมนตรีตำบลหัวนา และส่งมอบสระว่ายน้ำมาตรฐานกรมพละศึกษาให้เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2566 เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันจากสระว่ายน้ำแห่งนี้ นอกจากนั้นเทศบาลตำบลกุดดินจีก็ยังมีสระว่ายน้ำรวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูก็ยังมีเป็นสระใหญ่ การใช้ประโยชน์ในช่วงนี้ควรได้มีการประสานมีการวางแผนการขอใช้ประโยชน์ร่วมกัน เพราะฉะนั้นสระว่ายน้ำที่เราสร้างขึ้นมานี้ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ คิดว่ากลุ่มเป้าหมายที่สำคัญก็คือ ผู้บริหารสถานศึกษาที่จะนำลูกศิษย์ของท่านมาเพิ่มทักษะในส่วนนี้ก็จะเป็นประโยชน์ และขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์และทราบโดยทั่วกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวต่อว่าในขณะเดียวกันอยากเชิญชวนผู้อำนวยการโรงเรียนทุกสังกัดในพื้นที่นำนักเรียนมาฝึกทักษะการว่ายน้ำจากสระว่ายน้ำแห่งนี้เพื่อให้เด็กและเยาวชนตั้งแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนที่มีเด็กเล็กถึงชั้นประถมศึกษาก็สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ในการฝึกเด็กโดยประสานงานร่วมกันวันเวลาในแต่ละสัปดาห์และแต่ละเดือนการที่เรามีสระว่ายน้ำที่ได้มาตรฐานสามารถฝึกเด็กของเราปัญหาเด็กจมน้ำตายในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูคงจะได้ลดลงเมื่อเด็กได้รับการฝึกให้มีทักษะที่ถูกต้องในเรื่องของการว่ายน้ำ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูกล่าวเพิ่มเติมว่าเมื่อเร็วๆนี้ตนเองพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูหัวหน้าสำนักงานจังหวัดหนองบัวลำภูโยธาธิการจังหวัดหนองบัวลำภูและเจ้าหน้าที่ร่วมลงพื้นที่เพื่อหารือแนวทางการใช้ประโยชน์ศูนย์เรียนรู้ดาราศาสตร์และท้องฟ้าจำลองแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูพานน้อยซึ่งในเบื้องต้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูได้วางแผนในการใช้ประโยชน์และจัดพัฒนาส่งเสริมเป็นแหล่งเรียนรู้และสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดหนองบัวลำภูต่อไป สำหรับภูพานน้อยเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาภูพานที่ทอดตัวจากทิศตะวันออกอำเภอเมืองหนองบัวลำภูจุดเด่นคือแนวหน้าผาสูงชันยาวต่อเนื่องนับร้อยเมตรสามารถมองเห็นตัวเมืองหนองบัวลำภูเบื้องล่างพร้อมวิวกว้างไกลสุดสายตาในพื้นที่ร่มรื่นโอบล้อมไปด้วยป่าอนุรักษ์อากาศเย็นสบายแวดล้อมด้วยธรรมชาติสามารถนำรถขึ้นไปได้ผู้คนนิยมไปกางเต็นท์พักแรมกลางคืนมีหอดูดาวและห้องนิทรรศการสำหรับชมเรื่องราวทางดาราศาสตร์ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยใครอยากไปชมก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่เอาไว้ล่วงหน้าอย่างน้อย3วันได้เลย ขณะที่จังหวัดหนองบัวลำภูมีหอดูดาวขนาดใหญ่ที่สามารถส่องดูดาวได้ระยะไกลมากและก็ยังมีหอดาราศาสตร์อีกหรือเราเรียกว่าท้องฟ้าจำลองในเร็วๆนี้จะเปิดใช้ท้องฟ้าจำลองซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูจะเป็นผู้บริหารจัดการในช่วงนี้ขอเชิญชวนสถานศึกษาได้นำพาเด็กนักเรียนมาหาความรู้เพิ่มเติมทางด้านวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะระบบสุริยะจักรวาลเรื่องของดาราศาสตร์ให้เห็นการกำเนิดของสุริยะจักรวาล นอกจากนั้นไม่ไกลก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่ตำบลโนนทันก็สามารถพาเด็กไปดูต่อได้ว่าหลังจากกำเนิดโลกแล้วยังมีสิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าไดโนเสาร์ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูและมีซากสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีสัตว์ที่มีชีวิตในอดีตโชว์ในพิพิธภัณฑ์ที่ทันสมัยมีห้องที่สามารถเข้าไปดูพัฒนาการของไดโนเสาร์3มิติซึ่งเด็กๆและเยาวชนไม่ควรพลาดไปชมนายสุวิทย์ผู้ว่าเมืองลุ่มภูกล่าวเชิญชวน
ครับสวัสดีครับผมนายสุวิทย์ จันทร์หวร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูวันนี้ได้มีโอกาสมาเป็นประธานเปิดการใช้สระน้ำ เป็นสระว่ายน้ำนะครับของเทศบาลตำบลหัวนาก็เป็นสระว่ายน้ำที่ทางผู้ใหญ่ก็คือคณะกรรมการบริหารเทศบาลตำบลหัวนาเนี่ยร่วมกับคณะกรรมการ ชมรม To Be Number One แล้วก็สภาเด็กและเยาวชนก็ร่วมกัน คิดวางแผนนะครับว่าจะมีการใช้ประโยชน์อย่างไรนะครับเพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยสามารถมาใช้ประโยชน์จากสระว่ายน้ำแห่งนี้นะครับขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ก็มีการเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆในพื้นที่นะครับมาร่วมเป็นเกียรติด้วยก็มีเรื่องที่ผมได้นำเรียนให้ทางคณะ ผู้บริหารสถานศึกษาได้ รับทราบนะครับว่าสระว่ายน้ำแห่งนี้เนี่ยควรจะมีการวางแผนการใช้ประโยชน์อย่างเป็นระบบนะครับโดยเฉพาะ เด็กและเยาวชนนะครับตั้งแต่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต่างๆในพื้นที่ โรงเรียนอนุบาลโรงเรียนที่ มีเด็กเล็กอยู่นะครับชั้นประถมก็สามารถที่จะ วางแผนนะครับมาใช้ว่าจะใช้ประโยชน์ในการฝึกเด็กของเราเนี่ยให้ว่ายน้ำเป็นเนี่ยนะครับ ในห้วงเวลาใดนะครับในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนก็ ต้องมีการประสานคุยกันนะครับกับทางเทศบาลตำบลหัวนาซึ่งผมคิดว่าการที่เราสามารถฝึกเด็กของเราเนี่ยนะครับให้มีทักษะการว่ายน้ำเนี่ยก็จะลดนะครับอัตราการ เสียชีวิตของเด็กนะครับที่จมน้ำตายในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูได้และเราเองเราก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่า เราจะได้มีโอกาสได้ฝึกเด็กให้มีทักษะที่ถูกต้องในเรื่องของการว่ายน้ำเพื่อให้เป็นนักกีฬา ที่มีชื่อเสียงต่อไปในอนาคตซึ่งสระว่ายน้ำแห่งนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะครับให้ทางผู้บริหารสถานศึกษานะครับได้ มาประสานนะครับกับทางเทศบาลตำบลหัวนาครับว่าท่านจะส่งเด็กมาฝึกอย่างไรนะครับช่วงเวลาไหน มีการดูแลกันอย่างไรนะครับอันนี้ก็ เป็นสถานที่หนึ่งนะครับนอกจากนี้เรายังมีสระว่ายน้ำมาตรฐานเดียวกันที่กุดดินจีนะครับอีกหนึ่งสระตำบลกุดดินจีนะฮะเทศบาลตำบลกุดดินจีก็ดูแลรับผิดชอบเช่นกัน แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำขององค์การบริหารส่วนจังหวัด หนองบัวลำภูนะครับก็ยังมีเป็นสระใหญ่ การใช้ประโยชน์เราเนื่องจากเรายังไม่ได้มีการ ประสานมีการวางแผนการขอใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นสระว่ายน้ำที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ผมคิดว่ากลุ่มเป้าหมายที่สำคัญก็คือท่านผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยแหละครับที่จะนำเด็ก ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยแหละครับมาเพิ่มทักษะในส่วนนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะฮะไหนๆคุยเรื่องของเด็กเรามีหอดูดาวนะครับ นอกจากหอดูดาวเนี่ย เป็นหอที่ขนาด ใหญ่นะฮะสามารถส่องดูดาวได้ระยะไกลมากนะครับอยู่บนภูพานน้อยแล้วที่ติดกันกับหอดูดาวเนี่ยก็ยังมีหอดาราศาสตร์อีกหรือถ้าเราเรียกว่าท้องฟ้าจำลอง เร็วๆนี้จะเปิดใช้นะฮะท้องฟ้าจำลองก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะเป็นผู้บริหารจัดการในส่วนนี้ก็เชิญชวนนะครับ ทางสถานศึกษาได้ พาเด็กนักเรียนนะครับมาเพิ่มเติมความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะระบบสุริยะจักรวาลเรื่องของดาราศาสตร์ให้เห็นการกำเนิดของสุริยะจักรวาลแล้วก็โลกของเรารวมทั้ง เรามีพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับที่ตำบลโนนทันอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถพาเด็กไปดูต่อได้เลยนะครับว่าหลังจากกำเนิดโลกแล้วเนี่ยเรามี สิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าไดโนเสาร์เนี่ยกำเนิดขึ้นมาเนี่ยเรา ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูเองเนี่ยก็เป็นแหล่งนะครับของ ดึกดำบรรพ์ของสัตว์ที่มีชีวิตในอดีตนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ทันสมัยมีห้องที่สามารถเข้าไปดู การ วิวัฒนาการของไดโนเสาร์เนี่ยเป็น3มิตินะครับที่พิพิธภัณฑ์ หอยหิน150 ล้านปีหรือไดโนพาร์คของเรานี่นะครับมี เครื่องเล่นนะสำหรับเด็ก3มิติเช่นกันแล้วก็ไดโนเสาร์ก็ดี หอยหินก็ดีเนี่ยขยับได้นะครับก็ทำให้เด็กๆและเยาวชนเนี่ยตื่นเต้นได้เห็นแล้วก็คงจะ ซึมซับความรู้เอาไปได้ใช้ประโยชน์ในอนาคตได้อย่างแน่นอนก็เชิญชวนครับเรามีสิ่งที่มี ประโยชน์สำหรับเด็กๆและเยาวชนของเราก็อยากจะเชิญชวนให้ไปใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่ครับผมครับ
สุพัชรการแก้วสิงห์ภาพและข่าว เพนภาทับซ้ายขวารายงานข่าวจากจังหวัดหนองบัวลำภู